สวัสดีครับนี่คือการการเตรียมพร้อม ก่อนการดำเนินการเช้าๆนะครับ ดูบรรยากาศเช้าๆครับบรรยากาศเช้าๆก่อนแม่ครัวเขาจะดำเนินการการทำกับข้าว เข้าสู่พิธีการ จัดเลี้ยงแขกผู้มีเกียรติ ในงานขาวดำนะครับ นี่ครับท่านเจ้าภาพครับ ตอนเช้าๆก็ ออเดอร์กันก่อนครับ เดี๋ยว เข้าช่วง สายๆก็จะดำเนินการ เข้าสู่การ ทำกับข้าวเต็มรูปแบบครับนี่ครับ พ่อครัวครับ ทำการปรุงอาหารอยู่นะครับเช้าๆ เป็นผู้ชายทั้งนั้นนะครับ เป็นผู้ชายทั้งนั้นครับพ่อครัว ส่วนผู้หญิงครับเป็นผู้ช่วยครับเป็นผู้ช่วย นี่ครับช่วยกันอย่างขมักเขม้นเลยครับ ที่ทานก็ทานกันไปครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับ ส่วนที่ทำก็ทำกันไปครับ เดี๋ยวเข้าสู่พิธีการอย่างเต็มรูปแบบ ลุงบุญจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่บรรยากาศโต๊ะ เลี้ยงนะครับก็สะอาดสะอ้านครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ร่วมกันพัฒนา ทำความสะอาดพร้อมที่จะรับแขกผู้มีเกียรติอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ข้าวก็พร้อมครับหุงเรียบร้อย โน่นครับพนักงาน ทำความสะอาดจานก็ ยังมาไม่เต็มรูปแบบครับ กำลังจะเดือดนะครับกำลังจะเดือด นี่ก็ เชฟก็กำลังปรุงครับ ต้มยำ เนื้อวัวนะครับ เช้าเช้าก็ จัดการเตรียมครับ สัตว์ กระทะแรกครับ รอน้ำเดือด ครับไปชมกันต่อครับ ดูครับกำลังจัดสรรแคนตาลูปนะครับ กำมักกำเม่นครับ เพื่อถวายพระคุณเจ้า ในตอนเช้านะครับ โน่นครับโน่นก็ทำการ ตอกไข่เพื่อทอดเตรียมอาหาร ใส่บาตรเช้านะครับ
วันเรียน
นี่ครับ ข้าวก็หุงด้วย หม้อแก๊สนะครับ สองหม้อก็เรียบร้อยสุกแล้วครับสุกแล้วครับ นี่ครับ ก็ สุกเรียบร้อยครับใช้แก๊สนะครับเป็นหม้อหุงข้าวโดยการใช้แก๊สนะครับใช้แก๊ส นี่ครับอาหารของคน สุขภาพดีดูดิครับอาหารของคนสุขภาพดี นี่ครับจะโกยครับ เช้าเช้าครับ นี่ครับหุ่นดีมากครับหุ่นดีมากเช้าเช้า สวัสดีครับอารมณ์ดีกันครับตอนเช้าเช้า
ตายกับแป้งมาแรกเหมือนแต่จกโต๊ะนะ
เป็นอาหารขาวขาวดำนะครับเป็นอาหารขาวดำก็ช่วยกัน นี่ก็มาแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแม่ครัวมาแค่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็มรูปแบบเดี๋ยวสายๆก็เต็ม หมดเลยนะครับ
เราจะได้มานางเอก
ครับ อ่าใกล้จะเดือดแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ลุงบุญก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าลุงบุญจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะกันนะครับ ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ลุงบุญก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้เป็นงานขาวดำของคุณยายนะครับ ครับ เจอกับบรรยากาศรอบๆนะครับ จากกันไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ